ตัวนี้เป็นมีแปรงสีฟัน สองอัน แปรงสีฟันนะคะ ตัวนี้เป็นของแปรงสีฟันธรรมดายี่ห้อ
คอลเกต
คอเกตยี่ห้อคอเกต ตัวนี้เป็นแปรงสีฟันอะโทมี่นะคะ แปรงสีฟันอะโทมี่ แล้วก็ แปรงสีฟันที่ตรงนี้สีเหลืองๆเห็นไหมปกติเป็นสีขาวของเราเป็นสีเหลืองๆเพราะว่าเราใส่ แปรงสีฟันของเราอ่ะมี ผงทง 99.9% ผงทงก็คือใช้ผงทง
นาโน
ใส่ตรงนี้ก็คือ จะได้ให้ไม่ติดเชื้อ อย่างเช่นถ้าเราเจาะหูใส่หูเรียกว่าอะไรหูอะไร
ตุ้มหู
ต้มหูตัดต้มเจาะต้มหู
เจาะหู
เรา เจาะหูแล้วเราก็จะใส่ 那个หู 这个
ทอง
หูทงเราต้องใส่เป็นธงอ่ะธงก็จะให้ไม่เป็นแผลแล้วก็แก้อักเสบ
ทองแท้
ไม่ติดเชื้อง่ายค่ะนะธงก็จะมีประโยชน์แบบนี้
อืม อืม
นั้น เพราะว่าใน ปกติอ่ะก็คือยาสีฟันเราต้องไว้ในห้องน้ำจริงๆนะห้องน้ำ
น้ำ
อาบน้ำทุกวันก็จะติดเชื้อง่ายด้วย ก็เลยว่า ยาสีฟันอ่ะแปรงสีฟันอยู่ในห้องน้ำก็จะติดเชื้อง่ายมากๆเลยรู้ไหมก็คือเหมือนเขาเชื้อโรคอ่ะเหมือนเท่ากับน้ำที่อยู่ในโถส้วมเลยค่ะ นะคะก็คือเราก็ใช้แบบนี้ก็จะไม่ค่อยติดเชื้อนะโอเคแล้วก็เราลองดูนะอันนี้คือ ของคอเกต แล้วก็เพราะว่าของอะโทมี่อ่ะเขาจะนิ่มนิ่ม นิ่มนิ่มตัวนี้ ของอะโทมี่ข้างบนก็จะนิ่มนิ่ม ก็คือถ้าเราเป็นแฟนก็จะเหมือนอย่างนี้เราทุกวันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ คือ อาจจะ เราก็อยู่บนกระดาษเราก็เหมือนอย่างเราเป็นแฟนอ่ะทุกวันเป็นแฟนอย่างนี้ ก็คือ มันเป็นแฟนอย่างนี้เราทุกวันเป็น เป็นสีเป็นแฟนวันละ2 รอบ ทุกครั้ง2 นาที ก็จะอย่างนี้ แล้วก็ถ้าเราเป็นฟันนานนานๆน่ะถ้าเป็นสีฟันไม่ดีฟันเราอ่ะก็จะถูก ทำร้ายอ่ะก็คือ จะฟันจะผุ ง่ายค่ะ อย่างเช่นถ้า เป็นสีฟันถ้าเป็นแบบแข็งๆ ฟันเราก็จะผุง่ายเหมือนกันค่ะนะ แล้วก็ตัวนี้ พอเราเป็นอย่างนี้我这个用对了吗？这个还是不错。โอเค ส่วนมากนะก็คือ พอเป็น อย่างนี้ใช้ เวลา ช่วงเวลาหนึ่งก็จะเห็นว่า อะไรทิชชู่ก็จะแตก ทิชชู่ก็จะแตกเข้าใจไหม เห็นไหมทิชชู่ก็จะเริ่มแตก ก็คือเพราะว่าอันนี้นิ่มไม่พอก็จะทำให้ทิชชู่กระดาษทิชชู่แตกเราก็ปังขึ้นปังลง ปังลงก็จะแตกง่ายแล้วก็เรามาดูของอะโทมี่ อ่ะเราก็เหมือนเดิมเป็นอย่างนี้ จริงๆตอนที่ฉันทำอย่างนี้ก็รู้สึกว่านิ่มดี ของอะโทมี่อ่ะเป็นขนนิ่มๆ ก็จะไม่ทำให้ ฟันเสียอย่างนี้ แล้วก็ของอะโทมี่ก็ส่วนมากก็ เนี่ย ก็จะ อย่างนี้ เขาก็เหมือนเดิม เขาก็คือกระดาษทิชชู่ก็เหมือนเดิม อ๋อโอเค เห็นไหม เขาก็เหมือนเดิมอย่างเนี้ยอันนี้ของเป็นของอะโทมี่อันนี้เป็นของคอลลาเกต โอเค โอเค อันนี้ก็คือให้ดูว่า เป็นสีฟันของอะโทมี่นะ อันนี้คือเป็นสีฟันของตัวรู้ไหม เป็นสีฟันนี้ใช้มา 3 เดือน3 เดือนแล้ว ก็คือก็ยัง สีเหลืองๆเนี่ยเหมือนเดิม ถ้าเป็นสีฟันข้างนอกส่วนมากใช้มา3 เดือนเราจะเห็นว่าข้างล่างก็จะตามสีดำ แม่เคยใช้เป็นสีฟันของอะโทมี่1อัน1 ปี1 ปีก็ยังตรงนี้ขนอ่ะก็ยังปกติอยู่
โอ้
แต่ว่าแค่สั้นลง <laughs> เพราะว่าเขาใช้แรงมากค่ะ
อ๋อ
โอเค โอเค
คุ้มมากเลยอ่ะใช้1 ปี
นี่จับหน่อย ให้ดูนะ
โอ
โอ้้
ไม่หักเลย
โอ
แรงเยอะมากเลยอ่ะ
้
เพราะว่ามันไม่ใช่พลาสติกที่แบบรีไซเคิลเหมือน ขายในตลาด เอ้ยขายใน
อืม
market ทั่วๆไป
อ
มันคือ
ืม
food grade เป็นพลาสติกตัวเดียวกันที่เอามาทำขวดนมของเด็ก
อืม อืม
ใช่
ก็คืองอไม่หักและกลับรูปเดิมได้
ใช่
แล้วก็ อันนี้เป็นตัวนี้ที่เป็น พลาสติกตัวนี้เราใช้ทำขวดนมนะคะ ขวดนมก็คือขวดนมของเด็กๆก็เลยตัวนี้คือก็จะ
อืม
ปลอดภัยมาก
เป็นออร์แกนิกด้วย
ๆออร์แกนิกด้วยค่ะ
แล้วก็มีสัญลักษณ์นี้ด้วยอ่ะ LOHAS
ใช่ใช่
เนี่ย LOHAS สัญลักษณ์เนี้ยค่ะสีเขียวๆนี่คือสัญลักษณ์ออร์แกนิกระดับโลก
ใช่อันนี้คือ เป็น ยาสีฟันไม่ใช่เป็นแปรงสีฟันที่ผลิต เขาเรียกว่าใน มาตรฐานเหมือนผลิตอาหารนะคะ
อื
ใช่มาตรฐาน
ม
ในนี้มี FDA จะดูตรงไหนนะลืม
ก็คือเป็น
ใช่มันมี
เกรดผลิตอาหาร
ใช่มาตรฐาน ผลิตจากอาหารเหมือนอาหารเลย
อืม
แต่ FDA เดี๋ยวต้องหา หน่อยมาอยู่ที่ไหน
นี่คือ Made in Korea มีขายหลายประเทศมาก
โอเค
แต่อันนี้เป็นแบบ หักได้ไหมคะ
อ๋อหักไม่ได้เลยแข็งมาก
แข็งมาก
แข็งมากอันนั้นก็จะหักทันทีเลย
ถ้าหักแล้วก็คือหักเลย
อืม
หักเลย ถ้าตึงแล้วก็จะหักทันทีเลย
อืมด้านเนี้ยเคยใช้แล้วขึ้นราเคยไหม
เออใช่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 ข้างล่าง
ขึ้นราที่แบบเนี้ย แต่อันนี้ไม่มีขึ้นราเลย